สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งประจำวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมเหมือนเช่นเคยนะครับ เมื่อวานผลงานในคลิปโดยรวมถือว่าโอเคอยู่นะ และตัวที่มั่นใจที่สุดอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็มาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลุยกันต่อแล้วกันนะฮะสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์ฟุตบอลเยอะมากเลยนะฮะวันนี้ผมคัดมาทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมสักหน่อยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากสมัคร VIP ก็ทักมาหาผมได้เลยที่ LINE @bomb88 นะครับผม VIP ผมลุ้นเงินหมื่นทุกวันนะครับและสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์เมื่อวานนี้เนี่ยมีคนทายถูก 1 คู่นะครับผม 1 คนด้วยนะฮะสำหรับคู่แมนซิตี้จบ 4-1 ก็เดี๋ยวทักมารับรางวัลกับผมหลังไมค์ที่ LINE แอดด้วยแล้วกันนะฮะโอเค มาดูฟุตบอลวันนี้กันครับ 5 คู่นะครับผม เป็น 3 คู่จาก Premier League ครับ เวลา 2 ทุ่มตรงมี 2 คู่ บอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลและวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับ 1 คู่รอบดึก4ทุ่มครึ่งนะครับผม เป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ด และฟุตบอลสเปน 2 คู่ครับ ในรอบ4ทุ่มตรงครับ เรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับบายาโดลิด และคู่ดึกครับตี2ครึ่งแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอกับคีโรนาและสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ทั้ง 3 คู่ในวันนี้นะครับผมขอยกให้ 3 คู่จาก Premier League นะครับเป็น 3 คู่ร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้แล้วกันนะฮะทายผลให้ถูกต้องครับผมแล้วก็อย่าลืมติด #บูมบอลเต็งให้ครบถ้วนเรียบร้อยด้วยนะครับใครที่ทายประจำอยู่แล้วเขารู้กันถ้าใครเพิ่งมาครั้งแรกก็ลองดูคอมเมนต์แล้วก็ทายตามนั้นไปนะครับผม3คู่นี้ถ้าทายถูกครับถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปรับไปเลยฮะ 3,000 บาทนะครับแต่ถ้าใครเป็น VIP กับผมก็รับไปเลยครับ 10,000 บาททันทีส่วนคู่ปลอบใจในวันนี้ครับผมเป็นคู่ลิเวอร์พูลแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับบุคคลทั่วไปทายถูกคู่นี้รับไป100 บาทครับถ้า VIP รับไป300 บาทตามนี้นะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้ผมมีจัดทุกคลิปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ติดตามช่องผมอย่าลืมติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับมาลุ้นเงินกันได้ทุกวันแล้วก็เข้ามารับฟังวิเคราะห์วิจารณ์นะครับจากผมได้เช่นกันทุกวันนะฮะ ถ้างั้นเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอล Premier League ทั้ง3คู่กันก่อนเลยนะครับผมเอาที่2ทุ่มตรงครับคู่แรกบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับผม แมตช์เปิดสนามเนี่ยทางด้านบอร์นมัธเนี่ยผลงานบุกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์มา1-1นะครับขณะที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับเปิดสนามด้วยการเฉือนเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้ในบ้าน1-0นะครับผมแล้วก็ช่วงพรีซีซั่นเนี่ยผลงานนิวคาสเซิลถือว่าใช้ได้นะผมว่าฤดูกาลนี้เนี่ยน่าจะมาเหมือนกันนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับเจอกันเหย้าเยือนครับกลับกลายเป็นบอร์นมัธที่ทำได้ดีกว่านะครับเกมในบ้านเนี่ยบอร์นมัธชนะนิวคาสเซิล 2-0 ครับส่วนเกมเยือนที่เซนต์เจมส์ปาร์คจบลงด้วยการเสมอไป2-2 คู่นี้สถิติถ้ามองย้อนหลังไปแล้วเนี่ยจบเสมอกันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนิวคาสเซิลจะเก็บชัยชนะได้มากกว่าถ้ามองโดยภาพรวมแต่ถ้าว่าวันนี้สภาพความพร้อมของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ตัวเจ็บค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นสเวนบอตแมนจามาอัลลาเซเลสลุยส์ไมลี่ฟาเบียนชานะครับผมรวมไปถึงคาร์ลอมวิลสันนะครับผมตัวหลักๆเหล่านี้เนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงซาโดโตนารีเองก็ยังติดโทษแบนจากเรื่องการเล่นพนันฟุตบอลอยู่นะครับผมน่าจะหมดอนาคตไปละขณะที่ทางฝั่งของบอร์นมัธครับมีตัวเจ็บอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับแต่ก็เป็นตัวหลักเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเออร์เนสต์ อูนาวนะฮะรวมไปถึงทางด้านของไทเลอร์อดัมด้วยนะครับแต่ภาพรวมก็ผมว่ายังมีตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างจะเพียบพร้อมมากกว่านิวคาสเซิลอยู่หน่อยๆโดย11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมวันนี้ครับเจ้าถิ่นบอร์นมัธครับกุนซืออันโดนีอิราโอล่าครับใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเนโต้เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นซาบันยี่จับคู่กับดีนฮายูเซนครับแบ็คขวายูเรนอาเรโกแบ็คซ้ายมิลอสเกอร์เกชกลางรับคู่ใช้เป็นอเล็กซ์สกอตกับลุยส์คุกครับกลางรุก 3 ตัวเป็นมาคัสตาวาเนียจัสตินไคลเวิร์ดแล้วก็ลุยซินิสเตราหน้าเป้าใช้เป็นทางด้านของอังตวนเซเมโยนะฮะก็เกมรุกถือว่าเป็นเกมรุกชุดเดิมจากฤดูกาลที่แล้วเลยครับเช่นเดียวกับนิวคาสเซิลครับวันนี้กุนซือเอ็ดดี้ฮาวใช้ระบบ 4-3-3 ฮะผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปเซนฮาร์เป็นแดนเบิร์นกับเอมิลคราฟแบ็คขวาวาเลนติโนลิบาเมนโตแบ็คซ้ายเป็นลุยส์ฮอลกลาง 3 ตัวครับชอลลองสตาร์บรูโน่กิมาไรส์โจลิงตันเกมรุก 3 ตัวเป็นทางด้านของจาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับคือนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้นี่ตัวหลักตรงกับฤดูกาลที่แล้วแบบเป๊ะๆเลยนะครับผมยังไม่มีการเสริมทัพอะไรที่ เป็น big deal ที่มาเป็นตัวหลักตัวใหม่เลยนะครับซึ่งต่างจากทางฝั่งบอร์นมัธครับมีการขยับเนื้อขยับตัวมากกว่านะฤดูกาลนี้จริงก็ได้เอวานิลสันมาด้วยนะครับผมด้วยค่าตัวสูงเป็นสถิติของสโมสรเลยคือ 40 ล้านปอนด์นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เห็นนะวันนี้อาจจะได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองแต่ต้องรอดูซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากการขาดหายไปของโดมินิกโซลันกี้นั่นแหละแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคู่นี้เนี่ยมักจะจบลงด้วยการเสมอกันซะส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งก็แน่นอนครับผมก็ยังมองว่าวันนี้เนี่ยมุมเสมอก็ยังมีสูงอยู่อีกเช่นเคยครับบอร์นมัธเนี่ยผลงานดีนะครับกับการเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล2เกมหลังสุดเนี่ยชนะ1เสมอ1ครับแล้วนิวคาสเซิลเองส่วนใหญ่ก็เป็นทีมที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เวลาเล่นนอกบ้านนะฮะคือนิวคาสเซิลเป็นทีมที่เก่งในบ้านครับผลงานฤดูกาลก่อนเนี่ยเกมเยือนเนี่ย win rate นะฮะหรือว่าเปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยสูงแค่ 36% เท่านั้นเองครับซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆแล้วก็สวนทางกับผลงานในบ้านตัวเองครับคือเป็นทีมที่เก่งในบ้านนะฮะแต่ออกไปเยือนปุ๊บมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่วันนี้บอร์นมัธครับถึงแม้ว่าจะไม่มีโดมินิกซูลังกี้อยู่ในทีมแล้วนะฮะแต่ผมมองว่า ความ balance ในทีมครับตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่เนี่ยก็ยังคงไว้ซึ่งความเป็นบอร์นมัธอยู่นะเป็นทีมที่เล่นในบ้านแล้วค่อนข้างจะสู้ครับเวลาทีมใหญ่ๆมาเจอเนี่ยแม้แต่อาร์เซนอลหรือแมนซิตี้เองมาเจอเนี่ยก็ยังเหนื่อยครับอัตราต่อรองคู่นี้ครับทีมเยือนบุกมาต่อปอปอนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเปิดราคามาแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการลองบอร์นมัธน่าจะเป็นตัวเลือกที่โอเคมากกว่านะถ้ามุมเสมอมันสูงนะครับจริงๆบอร์นมัธผมว่าก็ยังโอเคอะเล่นในบ้านอะทีมใหญ่ๆมาเจออย่างอาร์เซนอลแมนซิตี้เองเนี่ยยังเหนื่อยครับเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลวันนี้ผมว่าไม่น่าจะชนะนะฮะเต็มที่ก็แค่เสมอเท่านั้นนะครับคู่นี้ผมขอเลือกอยู่รองบอร์นมัธเจ้าถิ่นราคาปอปอครับสกอร์ที่ครับคิดว่าเสมอแบบมีสกอร์นะครับก็1-1แล้วกัน คู่ถัดมาครับเตะเวลาพร้อมกันเลยนะครับเป็นวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านเจอกับเชลซีแมตช์เปิดสนามครับทางด้านเจ้าถิ่นเนี่ยก็บุกไปแพ้อาร์เซนอลมาก่อน0-2นะครับขณะที่เชลซีก็เปิดสนามด้วยการเปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-2 เช่นกันนะฮะแต่ว่าแมตช์ล่าสุดเนี่ยในเกมฟุตบอลยุโรปครับศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเชลซีเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เวตนะครับตัวแทนจากสวิตเซอร์แลนด์ไป2-0นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าฟอร์มจะฟื้นหรือเปล่านะฮะทั้งคู่เนี่ยเจอกันฤดูกาลที่แล้วเหย้าเยือนครับโอ้โหเป็นช่วงที่เชลซีเนี่ยกำลังอยู่ใน ภาวะวิกฤตฟอร์มตกอย่างรุนแรงนะครับก็เลยแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันไปทั้งเหย้าทั้งเยือนครับเกมเหย้าครับเชลซีเนี่ยแพ้คาถิ่นเลยฮะ2-4 ส่วนเกมเยือนครับเป็นวูฟที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้2-1นั่นหมายความว่าการเจอกันครั้งล่าสุดที่สนามแห่งนี้ชัยชนะตกเป็นของวูฟแฮมป์ตันนะครับและอยากจะบอกว่า4นัดหลังสุดนะครับผมที่เล่นที่สนามแห่งนี้ครับวูฟแฮมป์ตันไม่เคยแพ้เชลซีแม้แต่เกมเดียวครับเป็นการชนะไปได้ถึง3เกมด้วยซ้ำและเสมอ1เกมแต่ยังดีหน่อยนะครับว่าสภาพความพร้อมของเชลซีวันนี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับยกเว้นเพียงแต่อาจจะต้องรอเช็คฟิตทางด้านของโคพาเมอร์เป็นแค่รายเดียวเท่านั้นนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรส่วนทางฝั่งของเจ้าถิ่นวูฟแฮมป์ตันครับมีตัวเจ็บอยู่ประมาณ 2-3 ตัวครับแต่ตัวที่เป็นตัวหลักจริงๆนะฮะก็น่าจะมีเพียงแค่ซาซาคาลาซิชนะครับที่เจ็บมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนะฮะรวมถึงเอนโซกอนซาเลสเพียงแค่เท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็พร้อมลงสนามกันได้ทั้งหมดฮะโดย line up วันนี้ของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าถิ่นวูฟแฮมป์ตันของแกรี่โอนิลใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นโฮเซซาเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นทางด้านของเยซันมอสเกรากับโตติโกเมสครับแบ็คขวาเป็นแมตต์โดเฮอร์ตี้แบ็คซ้ายเป็นรยันอัตนูรีกลางรับเป็นเจาโกเมสกับมาริโอเลอร์มีนากลางรุกเป็นวังฮีชานนะครับผมแล้วก็ทางด้านของชองริกเนอร์เบลการ์ดแล้วก็โรดิโกโกเมสนะครับหน้าเป้าใช้เป็นทางด้านของเยอร์เกนสตาร์ลาเซนตัวนี้เป็นนักเตะใหม่ย้ายมาจากเซลตาบีโก้นะครับส่วนทางฝั่งเชลซีครับกุนซือใหม่เอนโซมาเรสกาวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเลวี่โควิลกับเวสลีย์โฟฟาน่าแบ็คขวามาโลกุสโตแบ็คซ้ายมาร์คูคูเรยากลางรับเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสกับมอเสสไซเซโดครับกลางรุก3ตัวเป็นโนนี่มาดูเอเก้โคพาเมอร์แล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูหน้าเป้าใช้เป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับถ้าพูดถึงศักยภาพตัวผู้เล่นเนี่ยเชลซีดูดีกว่าเยอะมากมายนะครับเป็นเงินไปแบบหลักร้อยล้านอ่ะคุณ จริงๆเนี่ยผลงานมันควรจะต้องดีเลยนะฤดูกาลนี้นะฮะต้องกลับมาละแต่ก็อย่างที่เราเห็นในภาพข่าวกันนะครับว่ายังเป็นคำถามอยู่ว่าเอ้ยทีมมันมั่วไปหรือเปล่าทำไมโอ้โหนักเตะมันเยอะมากมายอะไรขนาดนี้มันจะจัดทีมกันยังไงแต่ที่แน่ๆราฮิมสเตอร์ลิงนี่คือหมดอนาคตไปแล้วนะฮะในยุคของเอนโซมาเรสกาค่อนข้างจะชัดเจนครับซึ่งตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็นครับแต่ประเด็นคือเกมรับของเชลซีเนี่ยค่อนข้างจะแย่มากๆนะครับคือเกมเยือนนะฮะในลีกนะครับผมประมาณ10กว่าแมตช์ที่ผ่านมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนจนถึงปัจจุบันนะฮะผมประมาณ16แมตช์ได้เชลซีเสียประตูทุกเกมนะครับไม่มีเกมไหนเก็บคลีนชีทได้เลยแต่อย่างน้อยที่สุดครับในยุคของเอนโซมาเรสกาที่มีนักเตะให้เลือกสรรมากขนาดนี้เนี่ยผมยังพอมองเห็นอนาคตอยู่นะจากแมตช์แรกที่แพ้แมนซิตี้0-2 คือรูปเกมเนี่ยมันยังโอเคมันยังสู้ได้ครับเพียงแต่แพ้ความสุดยอดของทางด้านเรือใบสีฟ้าเท่านั้นเองนะฮะแต่วันนี้เนี่ยยังต้องมาเล่นในเกมเยือนครับอาจจะมีความยากนิดหน่อยตรงที่ head to head เนี่ยเป็นรองวูฟค่อนข้างชัดเจนในช่วงประมาณสัก4ฤดูกาลหลังสุดและวูฟแฮมป์ตันเองก็เป็นทีมที่โดดเด่นในเรื่องของเกมในบ้านด้วยนะฮะแถมสถิติของพวกเขาครับกับการเจอทีมจากลอนดอนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะดีด้วยนะครับในภาพรวมโดยคู่นี้ครับอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยทีมเยือนเชลซีก็บุกมาต่อตามทรงนะครับในราคาครึ่งครบลูกด้วยความใหญ่ของทีมครับด้วยศักยภาพของนักเตะที่มันเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ส่วนตัวผมยังมองว่าวูฟแฮมป์ตันเนี่ยเล่นในบ้านดูแล้วน่าไว้วางใจมากกว่าเชลซี ในยุคปัจจุบันนะผมว่ามาเรสกาอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักครับในการปรับจูนทีมให้มันเข้าที่เข้าทางซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีหรือว่าทำได้หรือเปล่านะฮะแต่ถ้าวันนี้นะตอนนี้ในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยผมว่าเชลซีน่าจะยังไม่พร้อมในหลายๆปัจจัยครับวูล์ฟแฮมป์ตันที่แกนหลักของทีมเนี่ยเป็นแกนหลักเดิมจากฤดูกาลก่อนครับแล้วก็โค้ชไม่เปลี่ยนด้วยนะครับมันมีความต่อเนื่องมากกว่าเล่นในบ้านด้วยก็ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ผมว่าวันนี้วูล์ฟแฮมป์ตันน่าลงทุนมากกว่านะครับมุมเสมอถือว่ามีค่อนข้างจะสูงแบบสูงมากๆเลยทีเดียวนะฮะ อย่างมากอะแย่ๆสุดเลยคือเชลซีบุกมาชนะได้ 1-0 หรือ 2-1 ก็เสียครึ่งหนึ่งนะครับถ้าในแง่มุมการลงทุนเนี่ยลุ้นเสียครึ่งกินเต็มผมถือว่ารับได้นะฮะคู่นี้ก็ผมให้อยู่ทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันเจ้าถิ่นในราคารองครึ่งครบลูกไปแล้วกันนะครับ และอีกหนึ่งคู่ Premier League ในคลิปนี้ครับรอบ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้เป็นคู่หลักของคลิปด้วยนะที่จัดกิจกรรมนะครับยังไงเดี๋ยวมาฟังข้อมูลกันสักหน่อยละกันครับแมตช์แรกครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดสนามด้วยการบุกไปเอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้2-0นะครับจากความสุดยอดของโมซาร่าขณะที่เบรนท์ฟอร์ดครับเปิดสนามก็ถือว่าใช้ได้ครับเปิดบ้านเอาชนะพาเลซไปได้2-1นะครับในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ผลงานถ้าเกิดผมมองย้อนไปดูในช่วงพรีซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ลิเวอร์พูลนี่ใช้ได้เลยนะฤดูกาลนี้นี่เตรียมทีมแบบดีมากๆครับก็คงกะว่าจะกลับมาลุ้นแชมป์เต็มตัวให้ได้ครั้งหนึ่งแหละดูแล้วเนี่ยผลงานเจอกันฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าด้วยนะครับทั้งเกมเหย้าเกมเยือนนะครับเกมเยือนเนี่ยลิเวอร์พูลบุกไปกดถึงถิ่นเลยฮะ4-1 ส่วนเกมเหย้าที่แอนฟิลด์แห่งนี้ก็ถล่มเอาชนะไปได้สบายๆครับ3-0 สถิติมองย้อนหลังกลับไปลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างจะเป็นต่อเบรนท์ฟอร์ดแบบมากมายมหาศาลจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเกมในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้เบรนท์ฟอร์ดเลยและก็ไม่เสมอด้วยครับชนะทุกเกมแถมไม่เสียประตูเลยแม้แต่แมตช์เดียวอีกต่างหากและยิ่งไปกว่านั้นครับสภาพความพร้อมวันนี้นะครับทางฝั่งหงแดงไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะนานๆทีลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่มีตัวเจ็บเลยสักตัวให้ผมได้พูดถึงนะครับขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยมีตัวเจ็บที่เป็นตัวหลักอยู่ประมาณ 3-4 รายด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นโจชัวดาซิวารวมถึงริโก้เฮนรี่แล้วก็อารอนฮิกกี้ด้วยนะฮะก็ดูแล้วเนี่ยเกมแดนกลางอาจจะมียุบยั่วไปเหมือนกันนะสำหรับทางฝั่งทีมเยือนนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ของทั้ง2ทีมนะครับผมเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลก่อนแล้วกันครับวันนี้นะฮะอาร์เนส สล็อตครับจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับยืนคู่กับเฟอร์จิลฟันไดค์แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแบ็คซ้ายแอนดรูโรเบิร์ตสันกลางรับเป็นไรอันกราเวแบชกับอเล็กซิสแบ็กอลิสเตอร์กลางรุกครับเป็นโมซาร่าโดมินิกโซบอสลาและก็หลุยส์ดีแอสหน้าเป้าใช้เป็นดิเอโกโชต้านะครับส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับทีมเยือนของโทมัสแฟรงค์วันนี้ใช้ระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คเฟลเกนเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นนาธานคอลลินกับอีธานพีนอกแบ็คขวาเป็นแมตต์โรสลัฟแบ็คซ้ายเป็นคริสโตเฟอร์เอเยอร์กลาง3ตัวครับเป็นคริสเตียนนอร์การ์ดวิตาลียาเนลแล้วก็มาเทียสเจนเซนนะครับส่วน3เกมรุกครับใช้เป็นไรอันเอมบูโม โยเนวิซ่าแล้วก็เควินชาร์ตนะฮะคือดูแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีตัวเจ็บครับแต่ตัวที่ลงสนามได้เนี่ยก็ถือว่าเป็น big name ของทีมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าน่าจะได้เห็นเกมคุณภาพแหละแต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ head to head ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมทีมในฤดูกาลนี้รวมไปถึงการได้เล่นแอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้อีกด้วยครับ เบรนท์ฟอร์ดนี่เป็นรองแบบทุกกระบวนท่าเลยนะฮะคือลิเวอร์พูลเนี่ย23 เกม Premier League หลังสุดนะ23 เกมลีกหลังสุดไล่เลียงแต่ฤดูกาลก่อนที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 16 เสมอ 6 แพ้ 1 ครับผลงานดีมากครับเกมในลีกของลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้มาเลยนะฮะแล้วแมตช์ก่อนเนี่ยผมดูฟอร์มลิเวอร์พูลครับภายใต้การคุมทีมแมตช์แรกของอาร์เน่สล็อตเนี่ยโอเคแหละเจอกับทีมน้องใหม่อิปสวิชครับเกมไปเยือนอาจจะมีแบบว่าสะดุดสะเดิดบ้างนะในช่วงครึ่งแรกแต่พอครึ่งหลังเข้าที่เข้าทางปุ๊บเนี่ยโอ้มาเลยครับเกมรุกดุดันเหลือเกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโมซาร่าครับที่เปลี่ยนทรงผมใหม่เป็น skinhead แล้วนี่แหมฟอร์มดีเลยนะผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยวันนี้คงไม่มีอะไรต้องกังวลมากมายครับนอกเหนือจากการประกบทางด้านของไบรอันเอ็มบูโมครับที่ดูแลน่าจะอันตรายที่สุดในทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้ววันนี้เจ้าตัวเนี่ยก็จะลงสนามใน Premier League ครบ100 เกมด้วยนะฮะยินดีด้วยแล้วกันน่าจะเป็นตัวเดียวจริงๆครับที่ฟอร์มดีแบบโดดเด่นขึ้นมาจากตัวอื่นเลยฮะถ้าเกิดทีมเนี่ยรูปแบบทีมของเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยคือนักเตะหลายตัวยังเป็นแกนหลักจากฤดูกาลก่อนเนี่ยผมว่ามันก็คงจะเหมือนฉายหนังซ้ำนะฮะมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโค้ชก็คนเดิมครับต่างจากลิเวอร์พูลที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะมีโค้ชใหม่เข้ามาอย่างอาร์เน่สล็อต วันนี้เล่นในแอนฟิลด์ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยครับต้องชนะให้ได้นะฮะแล้วผมก็ว่าชนะแหละแต่อยู่ที่ว่าจะชนะเยอะชนะน้อยเท่านั้นครับกับอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยเจ้าถิ่นต่อ2ลูกก็ถือว่าค่อนข้างแพงเหมือนกันครับซึ่งผมมองแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเชียร์ฟรีนะก็คือจบด้วยผลการชนะประตูห่าง2ลูกเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะฮะ 3-1 2-0 อะไรแบบเนี้ยต้องถามว่าประตูที่3ที่มาเนี่ยจะเป็นของฝั่งไหนเท่านั้นเองถ้าเกิดคิดว่าอยู่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะยิงประตูได้ก็ต้องเลือกรองทางฝั่งทีมเยือนครับแต่ถ้ามองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงลูกที่3ได้ผมก็ต้องอยู่ทางฝั่งหงแดงอันเนี้ยเสียงแตกแน่ๆผมเชื่อเลยคู่เนี้ยแต่ส่วนใหญ่น่าจะมาทางลิเวอร์พูลซะเยอะนะครับเพราะดูแล้วในเกมในบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยมันน่าเชียร์กว่านะถูกไหมซึ่งผมก็เห็นด้วยกับตรงนี้นะครับแล้วเจอเบรนท์ฟอร์ดทีไรโซนใหญ่ยิงกระจุยกระจายทุกทีฮะถ้าเกิดผูกปีชนะมาแบบนี้วันนี้ก็ขอเลือกลงทุนทางฝั่งเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับในราคาต่อ2ลูกนะฮะสกอร์ที่คาดผมว่าน่าจะ ไม่ 2-0 ก็ 3-0 นะมองไว้แค่2สกอร์จริงๆนะครับยังไงลองดูแล้วกันนะแต่ที่แน่ๆขออยู่เจ้าถิ่นนะครับจบจากฟุตบอลอังกฤษไปแล้วคราวนี้ไปต่อฟุตบอลสเปนกันเลยครับผม4 ทุ่มตรงครับราชาชุขาวเรอัลมาดริดแชมป์เก่าครับเปิดบ้านเจอกับเรอัลบายาโดลิดนะฮะผลงานนัดเปิดสนามครับมาดริดเปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมบุกไปเสมอมายอร์ก้ามา1-1ขณะที่บายาโดลิดครับเริ่มต้นในการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอสปันยอลนะครับทีมน้องใหม่หน้าเก่าไปได้1-0นะครับผมการเจอกันฤดูกาลที่แล้วครับมาดริดทำได้ดีกว่านะฮะแล้วก็ผูกปีชนะบายาโดลิดมาโดยตลอดนะครับในการเจอกัน5นัดหลังสุดนะฮะไม่เคยแพ้บายาโดลิดเลยด้วยนะไม่แพ้มาประมาณ15 ปีแล้วนะครับฤดูกาลก่อนนี่ชนะเกมเยือน 2-0 นะครับแล้วก็ชนะในเกมเหย้าที่เบอร์นาบิวเนี่ย6-0ฮะโอ้โห ยิงกระจุยกระจายนะผมลองไปย้อนดู head to head นะครับมาดริดเล่นในบ้านเจอกับบายาโดลิดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะยิงขาดด้วยนะฮะเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันวันนี้จะอะไรยังไงนะครับสภาพความพร้อมครับเจ้าถิ่นมาดริดวันนี้เสียดายนะจูเบลลิงแฮมเจ็บลงสนามไม่ได้นะครับรวมถึงเอดูอาโดคามาวิก้าด้วยนะฮะแล้วก็ดาบิดอาราบาก็น่าจะเป็น3ตัวนี้ครับที่เป็น3ตัวหลักนะฮะที่ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวครับที่โดนใบแดงไปแมตช์ที่แล้วก็คือทางด้านของเฟอร์ลันเมนดี้นะฮะกองหลังเลือดน้ำหอมรายนี้วันนี้ก็จะชวดลงสนามเช่นกันครับขณะที่บายาโดลิดสภาพทีมถือว่า full team นะในความรู้สึกผมครับขาดไปแค่กองกลางโมร็อกโกอย่างอานูอาเป็นแค่รายเดียวเท่านั้นนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยโดย11ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่วันนี้ครับทีมเยือนบายาโดลิดก่อนแล้วกันนะฮะกุนซือเปาโลเปโซลาโนครับวันนี้ 4-5-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นคาวเฮียนนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นทางด้านของฟาเบนโบโยโมจับคู่กับฮาวิซันเชสครับแบ็คขวาเป็นลุยส์เปเรสแบ็คซ้ายเป็นลูคัสโรซากลาง5ตัวนะครับขวาสุดเนี่ยเป็นอามัดเอนเดเย่ฝั่งซ้ายเป็นราอูโมโรตรงกลางเป็นกิเก้เปเรสเอไรโคเมิร์ตแล้วก็ซาลิมอามาล่านะครับหน้าเป้าใช้เป็นทางด้านของมามาดูซิลล่าขณะที่เจ้าถิ่นมาดริดครับของอันเชลอตติครับวันนี้มาในระบบ 4-3-3 ฮะผู้รักษาประตูเป็นติบูกุตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเอเดมิลิตาวครับวันนี้ยืนคู่กับอันโตนิโอรูดิเกอร์แบ็คขวาดานิเอลคาบาคาแบ็คซ้ายเป็นฟรานกาเซียกลาง3ตัวครับเป็นเฟเดริโกบาเบเดลูก้าโมดริชแล้วก็ออเรนชูอาเมนี3ตัวเกมรุกโหดมากครับผมโรดิโก้คริยันเอ็มบัปเป้แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับการขาดหายไปของนักเตะมาดริดนะที่เจ็บไป 2-3 ตัวเนี่ยพูดตรงๆว่าไม่ได้มีผลอะไรกับทีมสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีผลกับการเจอทีมใหญ่ครับแต่เจอทีมอย่างบายาโดลิดในบ้านเนี่ยผมว่าเอาใครลงยังไงก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีนะฮะซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะว่ามาดริดณขณะนี้นะครับผมพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครมา 28 เกมติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับตั้งแต่ฤดูกาลก่อนที่ผ่านมาครับผลงานเนี่ยคือชนะ 19 เสมอ 9 และเล่นในบ้านเนี่ยคือเจอกับบายาโดลิดเนี่ยมีเสมอแค่แมตช์เดียวนะครับ1-1 เมื่อปี 2019 นอกนั้นที่เหลือเนี่ยชนะทุกเกมนะครับอันนี้พูดถึงเกมในบ้านเวลาเปิดบ้านเจอกับบายาโดลิดในวันนี้นะซึ่งมองไปมองมาครับไม่ว่าจะมองเลนไหนมาดริดก็ยังเหนือกว่าทุกกระบวนท่าจริงๆนะครับแล้วยิ่งบายาโดลิดเนี่ยเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยนะในฐานะรองแชมป์เซกุนดาดิวิชั่นนะครับผมอาจจะเป็นทีมที่อยู่ในลาลิก้าบ่อยนะฮะแต่ว่าฤดูกาลก่อนนู้นตกไปก็ขึ้นมาได้ครั้งหนึ่งเป็นทีมน้องใหม่ครับบางทีการเตรียมทีมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมว่ามันยังพูดยากนะคือคุณนึกภาพออกไหมการที่ตกชั้นไปเนี่ยนักเตะแกนหลักเนี่ยมันก็จะออกจากทีมถูกต้องไหมครับแล้วพอเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับการปั้นทีมใหม่ครับแกนหลักมันจะเป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในลีกรองครับผมอาจจะมีการเสริมทัพบ้าง 2-3 ตัวแต่มันยังไม่ใช่เป็นเกรดนักเตะเกรดดีในระดับที่เล่นในลีกสูงสุดได้แบบ 100% เต็มจริงๆครับแล้วยิ่งแมตช์ที่แล้วมาติดสะดุดเสมอมายอก้ามาด้วยนะโอ้แมตช์นี้กลับมาเล่นในเบอร์นาบิวครับยังไงต้องแบบใช้คำว่าเปิดอัลติแล้วกันนะต้องแบบเปิดทุกอย่างเปิดสูตรกดสูตรครับบอมเต็มที่ฮะต้องจัดให้หนักๆครับเพื่อเขาเรียกว่าชดเชยความรู้สึกของแฟนบอลนะในแมตช์ที่แล้วครับเราเป็นแชมป์เก่าด้วยอ่ะมันต้อง ฟอร์มโดดเด่นกว่านี้ครับอัตราต่อรองครับเปิดมาแพงครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งยอมรับเลยว่าแพงจริงๆฮะแต่ดูแล้วมองเหลี่ยมไหนทรงไหนครับบายาโดลิดก็ยันมาดริดไม่อยู่ครับถ้าเล่นในบ้านบายาโดลิดเนี่ยผมว่ายังโอเคนะแต่พอต้องบุกมาเยือนเบอร์นาบิวครับในสถานการณ์ที่โอ้มาดริดเนี่ยต้องการ3แต้มมากครับแล้วก็ต้องการประตูด้วยนะเพิ่งเปิดฤดูกาลมันต้องเต็ม max อะฮะผมว่าสู้ไม่ได้ครับยังไงน่าจะโดนเละคู่นี้มาดริดผมว่าน่าจะชนะด้วยสกอร์ขาดลอยนะฮะสกอร์ที่คาดก็ 3-0 4-0 5-0 นะมีอยู่ 2-3 สกอร์นี่แหละนะฮะแล้วผมว่าบายาโดลิดยิงประตูมาดริดไม่ได้ด้วยวันนี้จบเกม0นะครับอ่ะคู่นี้ผมก็ให้อยู่ต่อมาดริดไปแล้วกันในราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับส่วนคู่ดึกวันนี้ครับไปที่ว่านตาครับเวลา 2:30 แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอกับคีโรนานะครับนัดเปิดสนามเนี่ยแอตมาดริดเนี่ยบุกไปเสมอบียาร์เรอัลมาได้2-2ครับแบบสุดมันเลยฮะขณะที่กิโรนาครับเปิดสนามด้วยการบุกไปเสมอเรอัลเบติสมา1-1ฮะส่วนการเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผมบ้านใครบ้านมันครับเล่นบ้านกิโรนาในกิโรนาชนะ 4-3 ครับกลับมาเล่นที่ว่านตาแห่งนี้เนี่ยเป็นแอตมาดริดเอาชนะไปได้3-1ซึ่งแน่นอนว่าสถิติ head to head ภาพรวมแอตมาดริดดีกว่าแน่นอนนะครับผมอย่างที่ทราบกันว่ากิโรนาเนี่ยเพิ่งเป็นทีมที่แบบฟอร์มพุ่งขึ้นมาฤดูกาลที่แล้วเป็นฤดูกาลแรกนะครับก่อนจะไปดูอะไรต่อครับคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่านะฮะเจ้าถิ่นแอตมาดริดครับวันนี้จะไม่มีโทมัสเลอมาที่บาดเจ็บนะครับลงถึงทางด้านของมาร์กอส ปาโลครับกองหน้าโปรตุเกสนะครับซึ่งไม่ใช่นักเตะหน้าใหม่แต่อย่างไรนะจริงๆเป็นนักเตะของแอตมาดริดอยู่แล้วที่ปล่อยยืมไปอยู่กับสโมสรซาเปาโลของบราซิลนะครับฤดูกาลนี้ก็ดึงกลับมาเล่นให้กับทีมครับนอกนั้นไม่มีปัญหาเลยเลยครับโอ้วันนี้แอตมาดริด full team นะฮะขณะที่กิโรนาครับผมวันนี้ตัวเจ็บมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวครับไม่ว่าจะเป็นริชาร์ดอาร์โตโรนะครับผมหรือจะเป็นกองหน้าอย่างบาเลรี่นะฮะรวมไปถึงอีกหนึ่งตัวก็คือจัสตินกาเซียนะครับผมกองหน้าดาวรุ่งชาวโปรตุเกสแต่จริงๆก็ไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ากิโรนา full team เช่นกันฮะโดย11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับทางฝั่งทีมเยือนกิโรนาของกุนซือมิเชลนะครับจะใช้ระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นปาโลกาซานิก้าเซนฮาเป็นดาบิดโลเปสกับเดลี่บลินครับแบ็คขวาเป็นอานอมาติเนสแบ็คซ้ายเป็นมิเกลกูเตเรสกลาง3ตัวครับเป็นยังเคลเอเรราออเรลโรเมอูอีวานมาตินส่วน3เกมรุกครับวันนี้จะใช้เป็นไบรอันกิลอาเบลรุยส์แล้วก็ปอตูนะครับขณะที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นแอตมาดริดครับกุนซือดิโก้ซิเมโอเน่ครับมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูแยนโอบลัก3เซนเตอร์ฮาเป็นเซซ่าอัสปิกุเอตาโฮเซมาริกิมิเนสแล้วก็โรบินเลอร์โนแมนนะครับแผงกลาง4ตัวครับประกอบไปด้วยมาร์กอสโยเรนเต้โรดิโกเดอพอลพาโบบาริออสแล้วก็โรดิโกริเกลเม่ครับหน้าต่ำ2ตัวเป็นอองตงกริสมันกับซามูเอลลิโนและหน้าเป้าใช้เป็นยูเลนอาวาเรสก็คาดว่าดาวยิงตัวใหม่ที่ซื้อจากบียาร์เรอัลมาอย่างอเลสเซเดอร์โซลอสวันนี้น่าจะออกสตาร์เป็นตัวสำรองนะครับผมเสริมทัพดีนะเกมรุกแอตมาดริดฤดูกาลนี้นี่โซลอสซื้อมา32ล้านยูโร ขณะที่ซามูเอล ลีโน่ครับนักเตะบราซิเลียนเนี่ยก็บ่มเพาะตั้งแต่เป็นนักเตะดาวรุ่งครับปล่อยให้ยืมมาอยู่บาเลนเซียอะไรมาจนกระทั่งแบบปัจจุบันเนี่ยก็มาเป็นตัวหลักของทีมได้ละแต่ที่น่าจับตามองที่สุดวันนี้คงเป็นยูเลน อัลวาเรสนะครับผมที่แอตมาดริดเนี่ยไปสอยมาจากแมนซิตี้ในราคา75ล้านยูโรนะครับซึ่งแน่นอนราคานี้เอามาต้องมาเป็นตัวหลักอยู่ละเห็นฟอร์มเล่นกับแมนซิตี้แล้วโอ้โหก็เล่นดีนะทำไมถึงขายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่แอตมาดริดเอามาเนี่ยเดี๋ยวจะรอดูว่าใช้งานได้จริงแค่ไหนถ้าพูดถึงศักยภาพทีมนะฮะแน่นอนครับแอตมาดริดดูดีกว่ามาโดยตลอดแม้กระทั่งฤดูกาลที่แล้วนะครับผมแล้วยิ่งฤดูกาลนี้เนี่ยมีการเสริมทัพเข้ามาอีกครับโอ้เกมรุกนะฮะเอามาแบบโหดมากๆเลยบอกตรงๆนะว่าผิดวิสัยกุนซือเดียโก้ซิเมโอเน่จริงๆนะครับที่เน้นเกมเดี่ยวแน่นนะฮะโอ้แต่เอาเกมรุกมาแบบเยอะมากๆครับตัวโหดทั้งนั้นในขณะที่กิโรนาเนี่ยเสียทางด้านของดอฟบิชเนี่ยไปให้กับโรม่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้กองหน้าตัวหลักเนี่ยกลายเป็นว่าเปลี่ยนหน้าแล้วนะตอนนี้จะกลายเป็นฟาเบน รุยส์แทนนะครับที่ซื้อมาจากสโมสรบราก้าในราคา9ล้านยูโรครับแล้วก็มีการยืมตัวแบรนด์กิลนะฮะจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาด้วยก็อย่างที่ทราบนะกิโรนานี่สายยืมอยู่แล้วนักเตะตัวหลักของฤดูกาลก่อนนี่เป็นนักเตะยืมสัก4 4 3 4 5 คนได้เลยนะครับผมไม่ใช่เป็นนักเตะของทีมตัวเองเลยฮะแต่ฤดูกาลเนี้ยไป UCL นะครับ เสริมทัพน้อยครับผมในความรู้สึกผมรู้สึกว่าเสริมทัพน้อยไปหน่อยอะถ้าเกิดได้ไป UCL เนี่ยถ้าใช้ทีมนี้ไปผมว่ารอดยากเอาตรงๆเลยแต่ก่อนจะไป UCL กลับมาที่เกมวันนี้ก่อนดีกว่านะครับแอตมาดริดครับสถิติดีนะครับผมถ้าเทียบกับกิโรนาซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรนะเพราะกิโรนาเพิ่งดีมาฤดูกาลก่อนครับแต่ที่ผมว่าวันนี้แอตมาดริดจะดูดีกว่ามากๆคือการได้เล่นในว่านตาครับในบ้านตัวเองนะครับผม6นัดหลังสุดในบ้านของตัวเองเนี่ยแอตมาดริดไร้พ่ายนะครับชนะ4เสมอ2ครับเพียงแค่อาจจะเก็บ clean sheet ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองแต่เกมรุกที่ยังถือว่าแบบดุดันครับยิงไล่ยิงเอาชนะคู่แข่งมาได้โดยตลอดซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะรู้นะครับคืออยากจะรู้ว่ากิโรนาเนี่ยในสภาพทีมที่เปลี่ยนไปจากฤดูกาลก่อนพอสมควรเนี่ยเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆอย่างแอตมาดริดจะเป็นยังไงครับแมตช์ก่อนเนี่ยเจอกับเบติสครับทีมระดับกลางๆก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยยังศักยภาพยังถือว่าสู้ได้นะฮะก็ไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายครับดูดีกว่าด้วยซ้ำไปเพียงแต่ไม่สามารถเอาผลชนะมาได้เท่านั้นเองนะฮะแต่วันนี้เจอกับแอตมาดริดเนี่ย น่าสนุกเลยครับแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยผมยังรู้สึกว่าการเสริมทัพของพวกเขาฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่อันนี้พูดถึงกิโรนานะฮะแล้ววันนี้บุกมาเจอแอตมาดริดที่ว่านตาครับที่เสริมทัพหนักขนาดนี้นะแล้วยิ่งแมตช์แรกเนี่ยแอตมาดริดเนี่ยเอาชนะคู่แข่งอย่างบียาร์เรอัลไม่ได้ด้วยนะครับผมโอเคแหละเสียประตูง่ายครับแต่ว่าเกมรุกมันดีครับก็แลกกันไปแล้วกันนะฮะกิโรนาวันนี้ถ้าไม่เหนียวจริงเนี่ยเสร็จทางด้านเจ้าถิ่นแน่นอนนะครับซึ่งผมว่าวันนี้ดูแล้วเนี่ยแอตมาดริดน่าจะเก็บ3แต้มได้ค่อนข้างชัวร์ฮะอัตราต่อรองเปิดมาเจ้าถิ่นต่อ1ลูกนะครับผมว่า1ลูกยิงได้รอลูก2ลูก3นะครับ3อาจจะไม่มีนะคงไม่ขายขนาดนั้นแต่ผมว่า3แต้มอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเพราะฉะนั้นถ้าเลือกลงทุนก็ขอไปทางด้านแอตมาดริดเจ้าถิ่นก่อนละกันนะฮะในราคา1ลูกครับไม่เจ้าก็เจียนะครับคู่นี้สกอร์ที่คาดไม่ ไม่ 2-1 ก็ 3-1 นะประมาณนี้แล้วกันผมเชื่อว่าน่าจะมีประตูทั้ง2ฝ่ายนะเพราะเกมรับแอตมาดริดไม่ค่อยดีครับสกอร์สูงน่าใส่ไหมเนี่ยถ้าใครชอบก็ใส่ไปด้วยก็ได้นะครับสำหรับสกอร์สูงตามนี้ฮะ5คู่วันนี้ครับเดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่แรกครับอยู่รองบอร์นมัธราคาปอปอนะครับคู่ที่2อยู่รองวูฟแฮมป์ตันราคาครึ่งควบลูกคู่ที่3อยู่ต่อลิเวอร์พูลครับราคา2ลูกคู่ที่4อยู่ต่อเรอัลมาดริดราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งและคู่ที่5อยู่ต่อแอตเลติโกมาดริดราคา1ลูกครับพุ่งได้สกอร์สูงไปอีก1บินด้วยนะฮะ5คู่6บินในค่ำคืนนี้ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยละกันนะครับผมอย่าลืมกิจกรรมทายผลสกอร์นะวันนี้ย้ำอีกที3คู่จาก Premier League นะครับส่วนคู่ปลอบใจเป็นลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดนะขาจรครับรับ 3,000 บาทส่วนคู่ปลอบใจรับ100 บาทส่วน VP ผมนะครับก็รับไป 10,000 บาทนะกับคู่ปลอบใจราคา300 บาทตามนี้ละกันนะครับผมยังไงติดตามผมไว้ได้นะครับกิจกรรมตรงนี้มีทุกคลิปจนจบฤดูกาลไปเลยนะครับทายถูกก็อย่าลืมทักมาที่ LINE @บอม88ด้วยแล้วกันครับโอเคค่ำคืนนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ฮะนัด Monday Night ครับสวัสดีครับ